ดังนั้นถ้าหากเรามาถึงขั้นนี้วันนี้ เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วเราจะต้องตาย เราจะต้องจากโลกนี้ไป ถ้าทุกคนมาคิดถึงความตาย ที่พูดในภาษาบาลีเขาเรียกว่ามรณานุสติ ตั้งสติไว้กับ การตาย ความตายนี้เร็วนัก เราจะว่าอายุเราร้อยปีสองร้อยปีมันไม่ใช่นะ ความตายมันอยู่แค่ลมหายใจเข้าออก ในเมื่อความตายอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกถ้าเกิดลมไม่ไม่เข้า ก็คือตายลมมันไม่ออกก็คือตาย ลมนี้มันจะอยู่ไปนานเท่าไหร่เราเคยกำหนดไว้ไหมว่าวันหนึ่งเรา มีลมหายใจอยู่กี่ครั้ง แต่ละครั้งมันหายใจด้วยความฝืดเคืองบ่ หรือมันหายใจด้วยความโล่งสบาย นั่น ถ้าเราตั้งสติ เรียกว่าธรรมที่มีอุปการะมาก อุปการะยังไงถึงได้ว่าสติเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก ก็คือสติสัมปชัญญะมีความรู้ตัว ว่าเราอยู่ในวัยไหนเดี๋ยวนี้ เราอยู่ในวัยชราภาพหรือเราอยู่ในวัยปกติ วัยกลางคน ปฐมวัยหรือมัชฌิมวัย หรือปัจฉิมวัย ปัจฉิมวัยนี่แบ่งเป็นสาม ปัจฉิมวัยตอนต้นปัจฉิมวัยตอนกลาง ปัจฉิมวัยตอนสุดท้าย แล้วในระหว่างตอนต้นเราพอร่างกายพอสู้ กับเวทนาได้พอทำสมาธิภาวนาได้พอเดินโยงกรมได้ พอปฏิบัติศาสนกิจอะไรก็ได้ เราก็เร่งปฏิบัติศาสนกิจ เร่งทำความเพียรเร่งทำอะไรต่ออะไรต่างๆพอมันมาถึงปัจฉิมวัย ตอนกลาง เราก็พอทำความเพียรบ้าง เราก็ดู เข้ามาทำความเพียรทางด้านจิตใจบ้าง แต่ถ้าปัจฉิมวัยตอนสุดท้ายแท้ๆแบบนี้ โรคาพยาธิมันเริ่มแสดงอาการ มีความกำเริบขึ้นมา พอมีความกำเริบขึ้นมาในโรคาพยาธินี่ เราจะอยู่ยังไง เรามีที่พักจิตหรือยัง ในการข้ามเวทนาของโรคาพยาธิ เพราะโลไอ โรคาพยาธิมันจะกำเริบสุดขีดของมัน แล้วถึงแตกดับ ก่อนมันจะแตกดับบัดนี้ มันจะทรมานแค่ไหน ที่เรียกว่าผู้เจ้าว่าทุกข์ คือความทนได้ยาก ในเมื่อความทุกข์คือความทนได้ยากเราจะทำยังไงกับตัวของเรา ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจในเรื่องของศาสนานั้น มันไม่ได้ทำเกี่ยวแก่กับเรื่องของพระศาสนานะเราทำเกี่ยวแก่กับตัวของเรา ที่จะต้องได้รับ ถ้าทุกคนที่มาทำความเข้าใจกับศาสนาว่า ผลของการปฏิบัติ มันจะมาอำนวยอวยชัยในระหว่าง ที่เราจะจุติภพ ในระหว่างที่เราจะตาย เราจะข้ามเวทนาแบบไหน เราถึงจะข้ามเวทนาได้ ตามตำราหรือตามหลักสูตรทางพระพุทธศาสนา เราได้ศึกษามาหรือยัง ว่าวิธีการที่จะระงับเวทนา วิธีการที่จะระงับทุกข์เราจะระงับแบบไหน ความทุกข์อันนี้มันถึงจะไม่รุนแรง ถึงขั้นโวยวาย ความทุกข์อันนี้ก็เป็นความทุกข์ของธรรมดา ของธาตุแตกธาตุดับ ไม่ได้เป็นเรื่องทุกข์ใหญ่ เป็นทุกข์ธรรมดาธรรมดาแท้ๆแต่ในบางคนถ้าไม่มีเวลาไม่ไม่รู้จักวิธีการที่จะระงับเวทนาตรงนี้ มันก็เอาไม่อยู่ ฉะนั้นถ้าตามแนวทางของพระพุทธศาสนาจริงๆมันมีแนวทาง ที่ท่านเรียกว่าฌาน คือการเพ่ง เพ่งในปฐมฌานดุติยฌานตติยฌาน ปัญจมฌาน สัญญา อรูปฌานสี่รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ สัญญาเวทยิตานิโรธ เราจะต้องทำความเข้าใจกับแนวทางการปฏิบัติ อันนี้ให้เข้าใจ